ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีการฝึกอบรมการใช้งานแอปพลิเคชันพ้นภัยในวันนี้นะครับ ก็ ต้องเรียนไว้นะครับว่าปัจจุบันเนี่ย เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วย ในการ ทำงาน มีส่วนช่วยในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน
กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ได้จัดแถลงข่าวท่านผู้ว่าเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการอบรมการใช้งาน
เปิดโครงการอบรมการใช้งานระบบแอปพลิเคชันพ้นภัย นะครับ ในการแจ้งมีการใช้แอปพลิเคชันพ้นภัยได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว เพราะว่าปัจจุบันภัยพิบัติเนี่ย
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านแรกนะคะ ท่านมิ่งขวัญ ม่วงอยู่นะคะ หัวหน้าจะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ท่านที่ 4 จะเป็นท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง ท่านที่ 5 จะเป็นท่านเขมิกาประส
จะกลับเชียงใหม่แล้วนะคะเนี่ย นะคะ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะคะ แล้วก็ผู้แทนของแต่ละ ตื่นกันหรือยังเอ่ย วันนี้เราจะมา
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะเป็นตัวช่วยนะครับ ให้พี่น้องประชาชนได้ ใช้ชีวิตได้ อย่างปกติสุขให้ไวที่สุดคือ
ขอแนะนำประวัติและภารกิจของส
ภาพอนามัยได้รับการยอมรับเป็นอย่างสูงในฐานะศูนย์กลางของการสนับสนุนการแพทย์และสุขภาพอนามัยที่สำคัญของประเทศ สถานเสาวภาเป็นหนึ่งในสถานบริการทางการแพทย์และสุขภาพอนามัยแห่งแรกๆของสภากาชาดไทย
วาตภัยก็มีของอำเภอแม่ทะนะคะท่านปลัดก็ยังอยู่นะคะแล้วก็ที่อำเภอวังเหนือนะคะที่เรา
ประชาชนก็คงต้องขอบคุณนะครับทางเหล่ากาชาดจังหวัด ลำปางนะครับ
นะคะเราก็จะมาทบทวนนะคะในเรื่องของแอปพลิเคชัน
และมาตรฐานการผลิตระดับสากล GMP เพื่อสนองความต้องการการรักษาผู้ป่วยโรค COVID-19 ซึ่งเป็นการคิดค้นออกแบบและพัฒนาโดยคนไทยเพื่อจัดหาวัคซีนที่เหมาะสมและดีที่สุดสำหรับคนไทย
4 3 2 1เจ้า ลองเลื่อนๆดูพอเจ้า เจ้า
จังหวัดลำปางเดี๋ยวก่อนเด้อถอดแว่นกัน
S บอกพิกัดตำแหน่งผู้แจ้งภัยเพื่อเข้าถึงผู้จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วแม้กระทั่งเหตุการณ์ภัยพิบัติร้ายแรงที่เกิดขึ้นต่างประเทศสภากาชาดไทยเองก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วม